สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับ Series ของคุณ ใน episode ที่1นะคะ มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไป เริ่มกันแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวหมอ shuffle ไพ่ก่อนละกันนะ มานะคะ เห็นว่าคลิปธาตุมันดูแล้ว feedback มันโอเค ก็เลยอ่ะทำดีกว่า จริงๆอะหมอเคยทำมาแล้วนะ Series แบบเนี้ยของธาตุต่างๆโหคนดูเยอะมากนะคะ ก็ไม่หรอกแต่หมอคิดถึง feel ของการที่คุณอยากรู้อะไรหมอจะทำให้มากกว่านะคะ เข้าใจมากๆ เพราะลึกๆแล้วทุกคนจะรู้ว่าหมอไม่ได้จะแบบหวัง เรื่องชื่อเสียงอะไรมากมาย <laughs> คืออยากจะอยู่ด้วยกันนะ โอเค นอกเรื่องกลับเข้ามา Series ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โอเค Ace of Pentacles คือต้องบอกว่า คุณเอาตัวเองซุกตัวอยู่กับ เรื่องความรักของคุณนะ ชาวธาตุน้ำนะ ตอนนี้คุณกำลังเอาตัวเองซุกตัวอยู่กับกำแพงที่คุณกำลังสร้างขึ้น นะคะกำลังสร้างขึ้น แต่สร้างขึ้นมาด้วยเหตุและผลนะ เพราะว่าคุณกลัวตัวเองเจ็บอีก คุณกลัวตัวเองผิดหวังอีก ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่หรือสถานะใดก็แล้วแต่ วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องสถานะก่อนนะ เพราะมันยาวนะคะ จะขอเน้นเรื่องของ emotional ล้วนๆเนาะ เข้าใจนะทุกคน ความรู้สึกอะนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณคือเป็น feel ที่เหมือนกับ ลึกๆแล้วคุณมีกุญแจอีกดอกหนึ่งอะที่ถ้าสถานการณ์ที่คุณอยู่หรือห้องที่คุณอยู่อะ มันเกิดเพลิงไหม้ มันเกิดความเสียหายเกิดแผ่นดินไหว คุณพร้อมที่จะเอากุญแจนั้นอะไขอีกประตูนึงแล้ววิ่งออกไปเลยนะคะคุณมี choice ในทางเลือกของชีวิตอะนะคะ มาต่อไป ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์คุณเป็นยังไงอีกขออีก3ใบแล้วกัน โอเค มันมีเรื่องราวของคนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ ยังนึกถึงเขาอยู่ คุณคิดถึงใครบางคน คุณคิดถึงคนเก่าบางคน หรือคุณคิดถึงคนที่คุณคุยอยู่แล้วคิดถึงคนเดิมคนนั้นอยากให้เขากลับมาก็ได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านกว้างๆนะคะ ต้องบอกเลยนะ คุณคิดถึงคนคนนั้น ดูดาชาธาตุน้ำคิดอะไรอีกนะคะ อีกในนึงคุณเหมือนกับ ต้องการที่จะรับรู้เรื่องราวของเขาด้วย เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในชาวธาตุน้ำนะใน episode แรกเนี่ย ชาวธาตุน้ำคุณรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหมคุณรู้อยู่แล้วว่าใครคนนั้นกำลังคิดถึงคุณอยู่แหละ คุณรู้เพราะคุณอาจจะไปสืบไปส่องหรือไปดู แล้วเขาก็มีปฏิกิริยา reaction ตอบกลับมาทั้งทาง post story หรือ ปฏิกิริยาทางโซเชียลอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้ว่าฉันยังไม่ลืมเธอฉันคิดถึงเธออยู่ นะคะมาดูต่อ สุดท้ายอ่ะขอดูอีก2ใบว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นยังไง8โอ้เห็นไหมล่ะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่ดีๆอ่ะที่มีอยู่หรือความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ที่คุณเจออยู่อ่ะ คุณยังแบบไม่แน่ใจกับมัน ยังไม่เปิดรับมันซะทีเดียวยังเป็น feel ที่เรียกว่ารู้ว่ามีแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเพราะยังกลัวความเศร้าที่จะกลับมาซ้ำเติมตัวเองอยู่คุณรู้สึก ไม่ดีมากๆกับการที่จะต้องเห็นตัวเองร้องไห้กับการที่จะต้องไปยืนหน้ากระจกคุณรู้สึกว่าตัวเองน่าสงสารสุดๆในตอน ในสภาวะตอนนั้น บางคนกินเหล้า hang out จากไม่เคยกินก็กินหรือบางคนไม่ทำงานหมด passion ในชีวิตไปเลยก็มีนะคะ อีกหนึ่งใบคุณเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนี้ คุณใช้ชีวิตไปเกี่ยวกับเรื่องของทางบวกอาจจะทำบุญทำในสิ่งดีเป็นจิตอาสาไปดูแลใครหรืออาจจะเป็น feel ที่เรียกว่าไปทำในสิ่งที่ถูก ที่มัน happy ไปทำในสิ่งที่มันจับต้องความรู้สึกของคุณไม่ได้ งงไหมอธิบายเพิ่มคือคุณกำลังไปทำกิจกรรมหรือหากิจกรรมอะไรใดๆก็แต่ เพื่อเป็นกิจกรรมที่มัน healing ใจคุณแล้วกิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่แตะต้องความรู้สึกของคุณไม่ให้คุณอ่อนไหวได้ง่าย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ อ่ะข้อความ ข้อนี้สำคัญแล้ว แล้วคุณมีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะเขาเป็นใครนะ The High Priestess The High Priestess คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีภาวะอารมณ์สองอารมณ์ คุณอาจจะคบกับคนที่เป็น LGBTQ+ ก็ได้นะคะ แต่เพศไหนก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะคะหมอ ทุกอย่างคือหมอต้องเป็นกลางนะทุกคนไม่ให้ไม่อย่ามาคอมเมนต์บูลลี่อะไรเลยโลกมันเปิดกว้างแล้วหลักสำคัญของชีวิตคุณจะเป็นอะไรแม้แต่เป็นหมา ถ้าเป็นหมาที่ดีก็จบนะ นะคะเห็นคอมเมนต์เราไม่น่ารักนะคะลบออกไปแล้วแหละคอมเมนต์นะคะไม่น่ารักโอเคจบไป ทีนี้มาดูต่อ เห็นไหมบอกแล้วหมอเข้าใจ เข้าใจ <laughs> อ่ะมาดูกันต่อนะคะชาวธาตุน้ำมาดูกันต่อแล้วเขาเป็นใครอีกนะคนคนนี้ขอดูซิ โอเคเขาเป็นคนที่จุดประกายแล้วก็ทำให้คุณมี inspiration อย่างมากเขาจะเป็นคนที่ทำงานหรือเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันเคยผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยกันเคยปรึกษากันเป็นคนที่ปรึกษาเป็นคนที่เข้ามาปรึกษาเรื่องธุรกิจให้กับคุณหรือเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณคับขันมาก่อน หรือพูดง่ายๆคือคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามา ช่วยเหลือคุณหรือมาเป็นที่ปรึกษานะคะเนี่ยมาที่ปรึกษาอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณมาช่วยทำบ้านก็ได้บางคนบางท่านนะหรือ มาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องแม่เรื่องความป่วยเจ็บของคนที่บ้านต่างๆนะคะพยายามต้องอ่านให้กว้างนะประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเป็นไงลักษณะของเขานะคะโอเคแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ถ้าจะเปิดความรู้สึกอะไรบางอย่างคนคนนี้นะ เขาจะเปิดให้คุณรับรู้ค่อนข้างยากมากๆคือ ถ้าเกิดว่าตัวคุณอะจะรู้เรื่องราวของเขาแล้วก็ คุณจะต้องเหมือนกับรอให้เขาเศร้าหรือดาวก่อน นะคะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะภายนอกคนคนนี้เป็นคนที่มีเหมือนกับว่า เหมือนจะเป็นคนเปิดเผยนะจริงๆไม่ได้เปิดเผยเขาเก็บทุกอย่างเอาไว้กับตัวแล้วสุดท้ายมันก็ระเบิดในวันที่เขาเงียบไปคุณเพิ่งมารู้ว่าการที่เขาเงียบไปก็คือเก็บทุกอย่างเอาไว้กับตัวเองนะคะลักษณะของคนคนนี้น่าจะเป็น feel ถึงสูงๆนะแล้วก็ เป็น feel สูงๆแล้วก็เป็น feel ที่เหมือนกับเป็นคนหุ่นแบบ มีหุ่นเหมือนกับหุ่นโอเคนะคะหุ่นไม่แย่ แล้วก็ผิวอาจจะประมาณ2สีหรือขาว แต่ไม่ได้ขาวตี๋อันนี้ในบางคนบางท่านก่อนนะหมออ่านไม่อ่านเรื่องลักษณะดีกว่าแต่เอาเป็นว่า เป็นคนอาจจะเป็นคนใกล้ตัวรู้จักที่ทำงานอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนเคยเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันอีกทีแล้วแต่งงานกันเลยอันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน นะคะหรือตอนนี้เขาอาจจะค่ะเมื่อก่อนขาวแต่ตอนนี้เป็นนักกีฬาชอบเล่นกีฬาก็เลยผิวเปลี่ยนไปในบางคนบางท่านบางกรณีนะพยายามช่วยอ่านให้กว้างนะคะแต่จริงๆไม่อยากให้โฟกัสตรงนั้นโอเคมาต่อ และอีกข้อนึงไพ่ใบนี้หลุดออกมาโห ความสัมพันธ์นี้เคยเป็นรักซ้อนมาก่อน หรือตอนนี้ก็ยังเป็นรักซ้อนอยู่ คุณกำลังคิดถึงคนคนนั้น นะคะอ่ะต่อไป ความต่อไปค่ะ คนคนนี้ที่เขาคิดถึงคุณอยู่เนี่ย เขาจะทำยังไงต่อไปกับเหตุการณ์นี้ Seven of Swords ถ้าเขาหายไปเพิ่งเลิกกันเขาจะกลับมาแต่ไพ่ใบนี้อันตรายมากเลย ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก episode 1ต้องระวังถ้าเป็นรักซ้อนคนคนนี้จะยังไม่เลิกกับคนของตัวเองและจะหาวิธีในการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ การกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในรูปแบบเหมือนกับเป็น my friend เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน เป็นคนที่คุยด้วยกันได้นะคะหรือจะมาเหมือนปรึกษาหารือคุณบางคนบางท่านคุณอาจจะคบกับคนที่แบบอายุ ห่างกันถึง7ปีนะคะอันนี้ในบางคนบางท่านเนาะ นะคะ และพอกลับมาปุ๊บสถานการณ์ที่เขาจะรีบทำแบบอย่างรวดเร็วคือเขาจะชวนคุณไปต่างประเทศหรือชวนคุณไปต่างจังหวัดหรือพาคุณไปออกนอกสถานที่หรือจะไม่พาคุณไปในสถานที่เดิมๆที่เคยไปกับเขาหรือเคยเป็นแผลกันเกิดขึ้นเคยมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ต่อไป ทีนี้มาดูค่ะแล้วคุณล่ะคะจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้เมื่อคุณจริงๆอย่างที่บอก ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ นะคะมีแนวโน้มเป็นคนรักเก่าเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะ หรือถ้าคุณแบบโสดมานานแล้วนะ อยู่ๆอ่ะถ้าคุณฟังคลิปนี้ไปอ่ะคนคนนี้จะ pop up ขึ้นมาในหัวของคุณเอง นะคะโอเคทีนี้คุณจะทำยังไงโอ้ God เขากลับเข้ามาปุ๊บคุณจะขอปรับความเข้าใจทันที คุณจะขอปรับความเข้าใจทันทีแล้วคุณจะจี้ตรงจุดถามที่แบบอยากรู้เลยว่าเป็นยังไงทำไมเกิดขึ้นอะไรแบบไหนทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อ สี่ไม้เท้า โอเค คุณคงยังไม่ได้ทันถามอะค่ะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเขาจะมีวิธีการในการจิตวิทยาหรือมัดมือชก พาคุณไปเที่ยวกับเขา พาไปเจอกัน หรือส่งของขวัญมาให้ ถ้าคบกับคนต่างประเทศนะ คือทำอะไรบางอย่างเพื่อรวบรัดไม่ให้คุณได้ถามเขานะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหานี้หรอ เขาอาจจะยังไม่ตอบอะไรคุณ แต่ว่าใช้การกระทำเพื่อผูกมัดใจคุณและให้คุณกลับไปหากลับ เข้าไปในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ต่อไป ทีนี้มาดูต่อว่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ Queen of Swords เขามองว่าคุณไม่ได้เป็นคนง่ายตั้งแต่แรกหรอกค่ะ จริงๆนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเขา respect ในความเป็นตัวคุณนะ เขาไม่ได้มองว่าคุณง่ายหรือสมมติถ้าเป็นรักซ้อน ไม่ใช่สมมติหรอก มันมีเหตุการณ์รักซ้อนแน่นอนในความสัมพันธ์ที่อ่านมา ถ้ามันมีความรักซ้อนอะไรเกิดขึ้น เขามองว่าคุณเป็นเด็ดคนเด็ดเดี่ยว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนง่ายหรือไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้าอย่างนี้หรอก คุณเป็นคนมีศักดิ์ศรีของตัวเองเหมือนกัน เขาไม่เคยจะดูถูกคุณ ถ้าคุณเข้าใจผิดอ่ะ คุณต้องเข้าใจใหม่อะไรประมาณนี้ ในนี่ความคิดของเขานะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะในสายตาเขา โอ้ เป็นคนปาก เป็นคนพูดตรงปากค่ะ <laughs> ขอโทษ sorry เป็นคนพูดตรง เป็นคนพูดเจ็บ แต่รู้ไหมว่าความเจ็บที่คุณพูดอ่ะ มันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาอ่ะ รู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันทำให้ชีวิตเขามันแฮปปี้มากขึ้น เขามองคุณเป็นสายตาเขามันไง ไพ่ขึ้นมาเป็น2ถ้วยเลยนะ คือเขามองว่าคนนี้แหละคือ destiny นะจริงๆแล้วอ่ะ คุณคือ destiny ในสายตาเขา คุณคือพรหมลิขิต แต่ว่า มันอาจจะมันไม่ถูกที่ถูกเวลา นะคะ นี่ในกรณีเป็นขั้นบางคนนะ ชาวธาตุน้ำนะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า เขาในสายตาเขามองคุณเป็นคนยังไงอีกหนึ่งใบ โอเค แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่คิดมากจนเกินไป แล้วก็เป็นคนที่คิดบางอย่างบางเรื่องซับซ้อนจนเกินไปจนทำให้เขาก็รู้สึกว่าอึดอัดในบางเรื่องเหมือนกัน นะคะ เขาชอบอะไรในตัวตนของคุณมากที่สุดคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในซีรีส์นี้ เขาชอบตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ เวลาที่คุณช่วยเขาแก้ปัญหาในความสัมพันธ์หรือแก้ปัญหาในความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่หรือในชีวิตของเขาอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่แคร์อะไรดี คุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไร ควรคิดไม่ควรคิด ถ้าเขามาปรึกษาคุณนะคุณเหมือนเป็นคนที่ให้คำตอบเขาได้ดีในเรื่องนี้มากเลยว่า อย่างสมมติเขาบอกทะเลาะกับเพื่อนมาในเรื่องของเรื่องธุรกิจ คุณก็ใช้คำปรึกษาเขาไปว่า เธอก็ไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ เธอก็ปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนที เธอก็ทำเรื่องนั้นทีละอย่าง คือมันเป็น keyword ที่ปลดล็อกในชีวิตของเขาได้ เขารู้สึกมัน happy มากๆนะคะ ตรงนี้นี่คือสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็ เขาชอบอะไรในตัวคุณอีก โอ้ไพ่ The Sun everything เลยปะเนี่ย เหมือนชอบทุกอย่างที่เป็นตัวคุณน่ะ นะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่รักซ้อนก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าตัวเขาเองยังไม่แน่ใจบางคนเขาอาจจะมีภรรยามาแล้วคุณอาจจะคบกับพ่อม่ายแล้วแฟนตายหรือไม่ต้องแบบ โทษทีออกได้ไหมคำเนี้ยแฟนเขา หรือเขาไม่ใช่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรืออะไรเขาอาจจะสูญเสียความรักไป นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาชอบทุกอย่างที่เป็นตัวคุณจากการที่คุณภายใต้ความคิดของคุณหรือสติปัญญาของคุณที่คุณพูดออกมาตัดสินใจออกมาประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูคุณบ้างว่าคุณคิดยังไงกับคนคนนี้9คุณชอบที่เขาเป็นคนมีความมุ่งมั่น คุณคิดอย่างนั้นคุณมองว่าเขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะคะคุณคิดยังไงกับเขาคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ความมุ่งมั่นของเขามันเป็นแรงผลักดันให้คุณนี่คือสิ่งที่คุณได้รับในตัวเขาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็น energy อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้ด้วยนะคะคุณมองเขาเป็นคนยังไงคะ Chariot ก็โอเคคุณก็มองเขาเป็นคนมีความเจ้าเล่ห์แต่ความเจ้าเล่ห์มันดันไปถูกใจคุณไง คุณมองว่าเขาแบบ มีความเจ้าเล่ห์แล้วความเจ้าเล่ห์นั้นมันดันไปถูกใจเขาในบางเรื่องเป็นคนฉลาดรู้จักพลิกแพลงอะไรประมาณนี้นะคะ นะทีนี้มาดูว่าคุณชอบอะไรในตัวตนของเขามากที่สุดคะ Oh the devil God โอเคอันนี้ในกรณีท่านบางคนถ้าเยาวชนแต่ว่าคลิปแป้งอะแป้งจัดแป้งติ๊กตลอดว่าไม่ใช่สำหรับเด็ก เอาเป็นว่าอาจจะมีเรื่องของ sex appeal ของเขาเสน่ห์ของเขา และอีกเรื่องนึงคือเรื่องของเซ็กด้วยที่คุณทั้งสองคนต่างทำออกมาได้มันกลมกล่อมแล้วก็เข้ากัน นะคะเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่จริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ถามว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตคู่หรือเปล่าอันนี้ความไม่เห็นส่วนตัวของหมอนะ มันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะทุกคนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เรื่องเซ็กเนี่ย เพราะถ้ามันเซ็กดี มันจะทำให้ไม่มีการนอกใจเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเป็นคู่รักแต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วคุณควรจะพูดกันได้เรื่องนี้ นะคะ หมอเป็นคนที่โอเพน ในความคิด ของเรื่องแบบนี้นะเพราะเวลาลูกดวงมาปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ได้จะชอบมันตลอดเวลาหรือว่าต้องคุยเรื่องนี้ไม่ใช่แต่แค่หมอรู้สึกว่าดีจังเลยที่ลูกดวงหรือใครมาปรึกษาเราเราจะได้ เขาเป็นคู่กันแล้วอ่ะมันต้องมีวิธีการในการชูรักชูรสให้ครอบครัวมันไปได้ดีกว่า จริงๆนะถ้าประเทศไทยอ่ะพัฒนาเรื่องไม่ได้พัฒนาเรื่องนี้พูดผิดหมายถึงว่าถ้าคนไทย นะคะ พูดกันได้เรื่องนี้เปิดโอกาสให้ พูดกันได้เรื่องนี้ในเรื่องของสามีภรรยาของคนสองคนที่พูดกันได้การนอกใจอัตราการนอกใจจะลดลง ประมาณนี้โอเคไปวิชาการและไปเรื่อยแล้วทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะทีนี้ดูต่อ ก็เอาเป็นว่าความมีเสน่ห์ของเขานั่นแหละค่ะที่คุณชอบนะ ในทุกๆด้านเลยนะ ทีนี้มาดูต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับระหว่างเขานับจากนี้ใน Series แรกใน episode แรก10ดาบนะคะโอ้โห คือความสัมพันธ์มันจะเป็น feel ที่เหมือนกับ five 2มันอย่างนี้ค่ะพวกคุณทั้งสองคนมีนิดนึงตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้คือเพราะว่าคุณทั้งสองคนจะเป็น feel ที่เหมือนชอบปากไม่ตรงกับใจปล่อยเขาไปคุณปล่อยเขาไปคุณปล่อยเขาปล่อยคุณคุณปล่อยเขา นะคะแล้วพอสุดท้ายยังไงรู้ไหม แรงดึงดูดอ่ะมันเหมือนกับสุดท้ายแม่เหล็กมันจะผลัก มันคุณเป็นเหมือนแม่เหล็กอ่ะ เวลาจะผลักออกหากันเนี่ยมันก็ผลักออกนะแต่เวลาดึงดูดกลับมาหากันมันก็ดึงดูดแรงมาก นะคะแรงแบบแรงสุดอะนะคะเนี่ยสุดท้ายเราเห็นไหมไพ่ก็บอกว่ามันจะมีแบบแรงดึงดูดให้กลับมาคุณจะปล่อยเขาเขาจะปล่อยคุณแต่ท้ายแรงดึงดูดมันจะดึงกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Series แรกนี้นะคะแต่กลับมาแล้วความสัมพันธ์ก็เหมือนกับยังแบบ ลุ่มๆดอนๆนะเหมือนกับว่ายังเปิดไม่เปิดเปิดใจไม่เปิดคุยไม่คุยนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้เปิดใจกันเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับ เหตุการณ์อะไรอะเหตุการณ์อะไรดูดิ ลุ้นอย่างกับดู Series กำลังอ่านเรื่องของใครอยู่โอเค ชาวธาตุน้ำนะคะ เหตุการณ์นั้นคือความเศร้าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะสูญเสียคนที่รักไปหรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะ ไม่ว่าคุณหรือเขาทุกอย่างการอ่านสลับกันได้อยู่ในวิกฤตของชีวิตอย่างหนักและได้เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันเลยทำให้เกิดการเปิดใจกันเกิดขึ้นคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกต้องบอกงี้นะ ในหลักการธาตุของคุณอะ อย่าเพิ่งทัวร์ลงหมอนะอย่าว่า ชาวธาตุน้ำอ่ะมันมีความลื่นไหลหาตัวจับยากและอีกในนึงถ้าในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ คุณเป็นประเภทแบบ เอายังอารมณ์แบบสองอารมณ์อ่ะ ยังจะ หามันยังไม่หนักแน่นเท่าธาตุดินเขาไง นะคะแบบสองอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเอ๊ะมันยังไงแบบไหน นะคะมันจะเป็น feeling นั้น นะ โอเคไพ่ใบสุดท้าย The Magician ความสัมพันธ์นี้ จะเกิดขึ้นหรือดับลง คือพวกคุณเป็นฝ่ายกระทำกันเองเลย นะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเลิกและเดี๋ยวกลับมาพวกคุณก็เป็นคน จัดการกันเองทั้งนั้น นะคะ ทั้งที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไปกันมันยังไปไหนกันไม่พ้นหรอก นะคะ มาดูต่อคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาของคุณก่อน โอเค คุณชอบแบกความสัมพันธ์ไว้แล้วสุดท้ายคุณก็อยู่ในสภาพที่ต้องคลานออกมาแบบเนี้ย นะคะฉะนั้นแล้วลดได้ลดอย่าไปแบกอย่าไปเป็นเดอะแบก ปล่อยความเป็นตัวเองออกมาบ้างนะคะ อ่ะต่อไป ทีนี้มาดูคำแนะนำในการแก้ปัญหาของเขาบ้าง โอ้โห ของคุณอย่าแบกของเขาอย่าอึน รู้จักแก้ปัญหาบ้างนะคะ <laughs> อ่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ โอ้ เขารู้สึกว่าเขาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย The Hermit เขารู้แค่ว่า สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะคือการจดจำเรื่องราวของคุณ เอาไว้ในความรู้สึกหรือในมันสมองของเขา ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่อยู่มาเนิ่นนานแล้ว เขาอยากจะบอกคุณว่าที่ผ่านมามันมี memory ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะ ที่เราเคยทำอะไรด้วยกันอ่ะเขาอยากบอกคุณว่าเขาจำมันได้ เขาจำมันได้หมอนึกถึงเพลงนึงขึ้นมา มันร้องไงนะเดี๋ยวนะ ท่อนแรกอ่ะอ๋อโอเคมันร้องอย่างนี้ อะไร I remember the day you were wrong the day that I feel for you ชื่อเพลงอะไรทุกคน TikTok TikTok ช่วยกันตอบเร็วไม่ใช่ไลฟ์สด <laughs> ถ้าไลฟ์สดคงสนุกกว่านี้ ประมาณเนี้ยมันมีความหมายที่ว่า I remember ฉันยังจำได้แม้ แบบมันกระทั่งแบบฉันยังจำได้ในวันฉันยังจำได้วันนั้นอะไรเงี้ย แม้กระทั่งเหมือนกับว่า ฉันอาจจะจดวันที่หรือ make ความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ในใจของฉันด้วยนะว่าเป็นวันที่ฉันยังตกหลุมรักเธอหรือเจอเธออะไรประมาณเนี้ยตกหลุมรักคุณนะคะเพราะว่า มัน that I feel for you ปะประมาณนั้นไม่เก่งนะทุกคนภาษาอังกฤษก็ช่วยกันด้วยแล้วเพลงชื่ออะไรเม้นบอกด้วย หมอแป้งไปจำ เคยเป็นไหมอ่ะร้องได้อยู่แต่แบบ จำเนื้อจำชื่อเพลงไม่ได้นะคะนอกเรื่องอีกแล้วต่อไปอ่ะสรุป3ใบสุดท้ายของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับ Series ที่1มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ สถานการณ์นี้ยังเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องรอดูต่อไป และใบที่2ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหาข้อสรุปได้พวกคุณต้องนั่งคุยกันต้องปรึกษากัน และใบสุดท้าย ความสัมพันธ์นี้คือ อย่าคิดว่าใครเหนือกว่าใครค่ะไพ่ strength นะคะไพ่สรุปให้ว่าคุณอย่าคิดว่าใครเหนือกว่าใครอย่าคิดว่าเขาเหนือคุณคุณเหนือกว่าเขาและปัญหาความสัมพันธ์มันจะเบาลงกว่านี้เยอะนะคะโอเคเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้มากๆนะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับ episode แรกของคุณนะคะ Series มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่แต่จริงๆคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ